I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับศูนย์ข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่กางเกงหรือพรมเก่าแฟนแซวรสนิยมแฟชั่นของเคอร์ติส โจน เคอร์ติส โจนนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลถูกแฟนบอลในโลกออนไลน์แซวเรื่องรสนิยมในเรื่องของแฟชั่นของเจ้าตัวนะครับ หลังไปปรากฏตัวรูปที่โพสต์คู่กับดร.เรดแรปเปอร์ชื่อดังนะครับเคอร์ติส โจนโพสต์รูปคู่ระหว่างเขากับดร.เรดโดยที่ดาวเตะชาวหงแดงสวมกางเกงที่มีสีสันจัดจ้านในคอมเมนต์ของแฟนบอลคนหนึ่งได้พูดถึงการแต่งกายของโจนว่ากางเกงดูเหมือนพรมเก่าของพี่เลี้ยงฉันเลยตามด้วยอีโมจิหัวเราะทางด้านโจนเองก็ได้ตอบกับคอมเมนต์ดังกล่าวสั้นๆว่า 5K ซึ่งหมายถึงราคา 5,000 ปอนด์ที่เขาจ่ายไปสำหรับกางเกงตัวนี้นะครับอุ้ยคือเท่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็รอใช้ย่อยนะครับเป็นแนวสไตล์ฮิปฮอปนะครับเจ้าก็บอกโพดนะว่าเป็นอันพรมเก่าเพิ่นว่า สื่ออิตาเลียนเปิดเผยนะครับลิเวอร์พูลหวังเซ็นสัญญาสตาร์ยูเวนตุสมาเสริมแกร่งในเกมรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ กัจโจต้าเดโลสปอร์ตครับสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศอิตาลีรายงานมาว่าสโมสรลิเวอร์พูลสโมสรดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษกำลังให้ความสนใจที่ยื่นข้อเสนอคว้าตัวเฟเดริโก เคียซ่ากองหน้าตัวเก่งของยูเวนตุสมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ เยอร์เกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยังคงมองหานักเตะใหม่เข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่องเพื่อพาพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลกลับมาสู่ความสำเร็จในปีหน้าโดยชื่อของเคียซ่านะครับก็อยู่ในข่ายพิจารณาจะเข้ามาเสริมขุมกำลังเกมรุก แม้ว่าดาวยิงเลือดมักกะโรนีในวัย 25 ปีนะครับจะมีปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องในช่วง 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมาแต่เจอร์เก้นคล็อปก็ยังมองว่าเคียซ่าจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลเนื่องจากสามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกเคียซ่าเองก็ทำงานอย่างโดดเด่นกับทีมชาติอิตาลีในศึกยูโร 2020 และได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในแนวรุกมากพรสวรรค์ที่สุดคนหนึ่งของทัพอัสซูรีแต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บทำให้พลาดโอกาสลงสนามกับยูเวนตุสไป 60 เกมตลอด 3 ปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีไบเยิร์นมิวนิกสนใจเคียซ่าที่มีราคาค่าตัว 40 ล้านปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ ลิเวอร์พูลล็อกเป้าหมายคว้าดาวยิงกลัดบัคลาดตะข่าย สโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาที่ยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาคัตตูรามกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไปล่าตะข่ายในช่วงสมัยนี้โดยหัวหอกเลือดน้ำหอมในวัย 25 ปีกำลังจะหมดสัญญากับมึนเชนกลัดบัคช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้และสามารถย้ายทีมได้แบบอิสระทำให้เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลอยากจะได้ตัวมาร่วมทัพกันที่หงส์แดงลิเวอร์พูลอย่างมากลิเวอร์พูลเพิ่งปล่อยโรเบโต เฟอร์มิโนดาวยิงชาวบราซิลออกจากทีมไปนะครับและกำลังมองหานักเตะใหม่เข้ามาทดแทนที่ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปหวังว่าตูรามสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีๆนั้น น่าจะเป็นการทำธุรกิจที่คุ้มค่าในระยะยาวในฤดูกาลนี้ดาวเตะเฟรนช์แมนซัดไปถึง 16 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์จาก 32 เกมรวมทุกรายการให้กับมิเชลกันบักและยังมีดีกรีติดทีมชาติฝรั่งเศสแล้วถึง 10 เกมนอกจากนี้ตัวรามยังสามารถเล่นในหลากหลายตำแหน่งในเกมรุกอีกด้วยอย่างไรก็ตามนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีเชลซีที่ให้ความสนใจ ตัวรามเช่นเดียวกันนะฮะ วิวกุลวุฒินะครับฉลองแชมป์ขนไก่ท่าปิดตาของขวัญใจหงแดงวิวกุลวุฒิฉลองแชมป์แบดมินตันไทยแลนด์โอเพ่นท่าดีใจเฟอร์มิโนยอดแข้งบราซิลที่เพิ่งอำลาหงแดงทีมรักหลังจากเคยโชว์ท่าเออร์ลิงเบราฮาแลนด์มาแล้ว ท่าฉลองแชมป์หลังจากวิวกุลวุฒิวิทิตศาสตร์นะครับนักแบดมินตันไทยคว้าแชมป์ชายเดี่ยวไทยแลนด์โอเพ่น 2023 โดยรอบชิงชนะเลิศชนะลีชุกยิวจากฮ่องกงไป 2-0 เกม กองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมรับเงินกว่า 1 ล้านบาท เจ้าวิวนะครับทำท่าดีใจยกมือซ้ายปิดตาส่วนอีกมือหนึ่งชี้ไปที่กล้องซึ่งอาจจะมีข้อสงสัยถึงที่มาที่ไปของท่านี้ซึ่งใน Facebook ของเจ้าวิวก็ได้มีผู้เข้ามาถามก่อนที่จะมีคนมาตอบว่ามาจากท่าดีใจของโรเบโต เฟอร์มิโนกองหน้าชาวบราซิลที่เพิ่งอำลาทีมหงแดงลิเวอร์พูลไปนะครับโดยสำหรับเจ้าวิวนั้นเป็นสาวกหงแดงลิเวอร์พูลแม้ว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวจะเคยโพสต์ท่าแบบทำสมาธิของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ของยอดดาวยิงแมนเชสเตอร์แล้วแต่ให้ผลว่าชื่นชอบส่วนตัวนะครับขณะที่เฟอร์มิโนนั้นที่เพิ่งปิดฉากการค้าแข่งกับลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ไปเขาเป็นที่รักของแฟนบอลหงแดงเป็นอย่างมากอยู่ในชุดคว้าแชมป์มากมายทั้งพรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสโมสรโลกและเคยบาดเจ็บตาซ้ายโดยโดนนิ้วของยันฟอร์ดงเกนจิ้มเข้าไปในภาพที่น่ากลัวมากจากนั้นเมื่อยิงประตูเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2018-19 รอบแบ่งกลุ่มได้นัดแรกโดยสังหารในนาทีที่ 90+2 ชนะไป 3-2 เฟอร์มิโนได้ฉลองประตูชัยด้วยท่าเอามือปิดตาอันลือลั่น สรุปข่าวการซื้อขายนักเตะในศึกพรีเมียร์ลีกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ใกล้บรรลุข้อตกลงย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลแล้วจากฟาบริซิโอ โรมาโน เชลซีนะครับเตรียมยื่นข้อเสนอ 60 ล้านยูโรให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนพิจารณาเพื่อแลกตัวกับการปล่อยตัว มานูเอล อูกาเต้กองกลางตัวรับชาวอุรุกวัยโดยมีปารีสแซงต์แชร์แมงที่กำลังให้ความสนใจอยู่ด้วยเช่นเดียวกันรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน สถานการณ์ของดีแคลนไรซ์ยังไม่มีความคืบหน้ากับทั้งไบเยิร์นมิวนิกและอาร์เซนอลในเวลานี้ที่มาฟาบริซิโอ โรมาโน ทอนมสเปอร์ใกล้บรรลุข้อตกลงกับอังเก้พอสเตคูคูผู้จัดการทีมของกลาสโกว์เซลติกที่เข้ามารับหน้าที่เป็นกุนซือคนใหม่แล้ว รายงานจากเดวิดออสตินจากเดอะแอตแลนติก กิมมิจานะครับกองหลังของนาโปลีมีโอกาสย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานจากคอร์ดิเลเดโลสปอร์ต เอเวอร์ตันนะครับต้องการเซ็นสัญญากับบอลเวกฮอตหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องการโดยจะเซ็นสัญญาถาวรในฤดูกาลหน้าที่มาทอล์กสปอร์ต มานูเอล อูกาเต้ต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานจากเรคคอร์ด เชลซีนะครับเตรียมที่จะส่งเอดูอาร์เมนดี้เป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอขอซื้อตัวอันเดรโอนาน่าจากอินเตอร์มิลาน รายงานจากฟุตแมกกาโด อาร์เซนอลวิลล่ากำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับเปโดรกอนซาเวสตัวรุกของสปอร์ติ้งลิสบอนรายงานจากเอโบลา ลิเวอร์พูลจะจ่ายเงินค่าตัวอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์กับไบรตันราว 55 ล้านปอนด์ รายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังสนใจกองกลางอย่างคอนเนอร์กาลาเกอร์จากเชลซีและเจมส์แมดิสันจากเลสเตอร์ซิตี้รายงานจากเดลี่มิลเลอร์ นิวคาสเซิลเป็นตัวเต็งที่จะคว้าตัวเคนเนนเทนนี่แบ็กซ้ายของอาร์เซนอลมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้รายงานจากเดอะซัน สตีเวนเจอราร์ดเป็นหนึ่งในกุนซือทางเลือกของเลสเตอร์ซิตี้ในกันหน้ารายงานจากเดอะซันเชลซียื่นข้อเสนอค่าตัว เมสันเมาท์ให้กับแมนยูพิจารณาที่ 70 ล้านปอนด์ไม่รวมโบนัสรายงานจากเดอะซัน แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกำลังให้ความสนใจในตัวของราฟาเอลเกเรโรแบ็กซ้ายตัวเก่าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพื่อเข้ามาแทนที่เซร์คิโอโกเมสที่เตรียมที่ย้ายไปอยู่กับเบอร์ลี่รายงานจากเดอะซันนะครับ นี่คือสรุปข่าวการซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลด้วยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 5 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ